อันอยู่นี่จักไร่ครับลุงครับ
อยู่นี่บ่
ครับผม
15ไร่
อันนี้เจ้าของสวนครับผมรีสอร์ทเชิงเกษตรเนาะลุงพงษ์ครับ หรือว่าไทบ้านสิรู้จักในนามเสี่ยเฒ่าแม่นบ่ครับ นี่ครับ อัน อยู่นี่เริ่มแรกเลยคือเฮ็ดเป็นนาหรือเป็นอิหยังครับเป็นนามาก่อน
เป็นนา เป็นนาเราก็ได้ขุดร่องยกขึ้น
อ๋อขุดร่อง
ให้มันสูงขึ้น
เป็นหยังคือได้เฮ็ดเกษตรครับลุงตอนแรก
แล้วก็ เฮ็ดมักเฮ็ด
อ๋อมักเฮ็ด
มักปลูก
อืม
ปลูกนั่นปลูกนี่
ดูแลเองเบิดแม่นบ่ครับนี่
ดูแลเอง
อืม อันนี้
นี่อันองุ่นมีทุเรียน
ครับ อ๋อมีทุเรียนนำ
พุง
อ๋อเฮ็ดได้จักปีแล้วครับแปลงอันนี้เรา
เงาะ ก็จะเริ่มเฮ็ดจริงๆจังๆปีนี่แหละ
อ๋อนี่ครับเดี๋ยวจักหน่อยผมสิพาพี่น้องไปย่างเลาะเบิ่งครับ เดี๋ยวขออนุญาตเลาะเลยเนาะลุงเนาะ
รอโลดแต่มันสุกไฟมาไทยเอาอันนี้กำลังเป็นหน่วย
ครับผม ครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับผม พ้อกันอีกแล้วครับผมกับเกษตรกรลูกไทบ้านนะครับ ครับมื้อนี้ก็อยู่ที่ อำเภอนากลางครับผม จังหวัดหนองบัวลำภูครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับ ตอนนี้อยู่พิกัดอยู่สะแกทองรีสอร์ทครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งรีสอร์ท เชิงเกษตรครับ เป็นหยังคือว่ารีสอร์ทเชิงเกษตร อันนี้ที่เราเห็นนี่ก็ เป็นรีสอร์ทเนาะครับก็สิเป็นหลังเป็นหลังแต่ว่าจุดเด่นครับอยู่นี่ครับสิพาพี่น้องมาเบิ่ง นี่ครับ เข้ามาข้างในตรงรีสอร์ทเนาะ ครับ อันนี้คือสวนลุงพงษ์ครับผม ครับผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมนะครับ กด Subscribe ติดตามเนาะเป็นกำลังแรงใจครับ อันนี้เมื่อกี้ สอบถามลุงพงษ์เนาะเป็นแปลงนาครับ อยู่นี่นี่เป็นแปลงนามาก่อน นี่ครับพื้นที่ข้างๆกันก็สิเป็น นาครับ ซึ่ง เวลาตอนช่วงนี้ก็เป็นหน้าฝนพี่น้องมันก็สิเขียวครับ แล้วพอหน้าแล้งปุ๊บมันก็สิแล้งไปเบิดครับนั่นนี่ ลุงก็เลย เฮ็ดมาประมาณ ปีกว่าๆครับ นี่ครับ เพิ่นก็ถือว่าเฮ็ดเป็น คลองไส้ไก่ซะไปเนาะเพราะว่าก็ล้อมรอบพื้นที่ครับ ไปกระจายน้ำไปทุกส่วนเลย นี่ครับ อยู่นี่มี บักฮุ่งมีกล้วย มีทุกอย่างครับพี่น้องครับเดี๋ยวพาพี่น้องไปนี่อันนี้ก็ต้นบักฮุ่งครับกำลังไง เพิ่งเอาลงลุงบอก นี่ครับ เราก็เห็นกล้วยเลยครับพุ่นเรียงกัน ตรงบ่อนี่ก็สิเป็นปลาครับ ปลานิล ครับปลาบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง มีทุกส่วนครับบ่ให้พื้นที่ว่างเลย นี่ครับ นำทั้งหลังนำหยังนี่ปลูกเบิดครับบักพริกบัก กะเพรา บักเขือ ผักกาดผักหยังมีเบิดพี่น้องฮอดกะหล่ำครับ ปลูกทุกแนวครับนี่ครับ ออนซอนแรงพี่น้องแปลงเกษตร นี่ครับ ตรงนี้ก็สิเป็นส่วนของรีสอร์ทจะอยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ ข้างๆเนาะก็สิเป็นแปลงเกษตรผสมผสานครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง ข้างในครับ เดี๋ยวตามมาเลยครับผม ครับนี่ครับพี่น้องหลังจากเข้ามาทางในเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นหมากต้นหยังที่ปลูกอันเก่าของรีสอร์ทครับ พอดีลุงพงษ์เฮ็ดรีสอร์ทมาตั้งแต่พู้นครับ30 ปีเนาะ ตั้งแต่สมัย ครอบครัวครับบุกเบิกเนาะบัดนี้ เพิ่งมาเริ่มเฮ็ดเกษตรจริงๆนี่ ประมาณ2 ปีมานี่แหละครับ แต่ว่าปีนี้นี่ครับ อยากให้พี่น้องได้เห็นขึ้นนี่ครับ ออนซอนหลายพี่น้องครับเลี้ยวไปพู้นครับ จากที่สอบถามลุงพงษ์บอกว่าที่ปลูกบักหุ่งหลายๆนี่มันเป็นพืชที่ดูแลง่ายครับ เพราะว่าสวนลุงนี่ลุงเฮ็ดอยู่ผู้เดียวครับ เบิ่งเทิงหญ้าเบิ่ง ซุอย่างซุแนวเนาะก็เลย กะบ่แม่นมีแต่บักหุ่งครับก็ปลูกแซมๆกันไปครับนี่คือจั่งเราเห็นเนาะ ก็สิมีต้นบักหุ่งแหน่ต้นกล้วยแหน่ ปีนี้ กำลังทดลองปลูกทุเรียนครับผม เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นทุเรียนเนาะ ก็อาจจะสั่นแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องครับ พอดีมื้อนี้ผมบ่ได้เอาไม้กันสั่นมาเนาะ นี่ครับ ข้างหลังก็สิเป็นภูครับภูเขาเป็นวัดครับ อยู่ใจกลางครับของอำเภอนากลางครับผมผู้ใด มาก็แวะเวียนมาพักได้ครับมาชมมา เบิ่งเนาะอยู่สวนลุงพงษ์ครับหรือเสี่ยเฒ่าเนาะ ครับ นี่ครับพี่น้องครับในนี้ก็สิมีปลาครับ ซึ่งแต่ก่อนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ไร่นาทั้งเบิดครับ เพิ่นก็เปลี่ยนจากไร่นาเป็น สวนเกษตรผสมผสานครับนี่ครับ ปลูกทุกอย่างครับ อันนี้เมื่อคืนฝนตกแรงครับพี่น้องครับนี่หน้าดินก็เริ่มพังเนาะ ต้นหุ่งโคนเลยครับ นี่ครับต้นทุเรียนกำลังปลูกครับ เพิ่งเอามาปลูกครับต้นทุเรียนนี่ ออนซอนครับผม ผู้ใดอยู่ไกลก็แวะเวียนเข้ามาชมครับ เป็นรีสอร์ทเชิงเกษตรเนาะนี่ครับ ต้นทุเรียน นอกจากทุเรียนแล้วก็จะมีต้นขนุนครับ แล้วก็เข้ามาลึกๆอีกครับก็สิเห็นนี่ครับเป็นข้าง ตรงนี้คือ สวนองุ่นครับ มีองุ่นพร้อมเนาะ ตรงนี้ก็เป็น สระปลาครับ มีทุกอย่างพี่น้องครับ เป็นเกษตรผสมผสานกันครับ ลุงเพิ่นบอกว่าแนวใดกินได้ ปลูกให้มันเบิดว่าซั่น นี่ครับ องุ่นครับ ที่ใบสอยๆนี่ห้อยหนอนครับ นี่ครับ บ่ทันได้เป็นหมากครับผม กำลังแตกยอด นี่ครับ ข้างหลังข้างนอกหัวไปก็จะเป็นแปลงนาครับ พื้นที่ทั้งเบิดอยู่นี่ผมลืมบอกพื้นที่อยู่นี่ทั้งเบิดนี่15ไร่ นี่ครับพี่น้องครับ ต้นทุเรียนแซมไป นี่ครับในนี่ก็จะมีผักบุ้งมีหยังครับให้ปลากินเนาะ เป็นคลองครับ เป็นพื้นที่หน้าอีก5 ไร่ครับพี่น้องครับหน้าอยู่ทั้งหลัง ประมาณ5 ไร่ สิว่าโคกหนองนาโมเดลก็คล้ายๆกันเนาะครับแต่ว่าที่เห็นเป็นคลองนี่ก็ เป็นการกระจายน้ำครับให้ครบทุกส่วน ของพื้นที่ครับนี่ครับ เขาก็กำลังงามพี่น้องครับ จากพื้นที่นาทั้งเบิดเฮ็ดแต่รีสอร์ทครับ กลายมาเป็นแปลงเกษตรผสมผสานพี่น้อง นี่แหละครับเฮ็ดจั่งใดให้มีกินเนาะ นี่ครับ ลุงพงษ์เพิ่น ตอบโจทย์แล้ว เพราะว่า เมื่อกี้นั่งคุยกับลุงเพิ่นเนาะก่อนสิมาถ่ายให้พี่น้องเห็นครับ นี่ครับ โอ้งามแฮงพี่น้องครับ อีกอย่างอัน ที่ลุงปลูกบักหุ่งหลายๆเพราะว่า มัน อันแรกก็คือเรื่องของทุนเนาะครับก็คือ เป็นพืชที่ให้ ผลผลิต ไวแล้วก็ให้ผลผลิตโดนเนาะบักหุ่งปลูก ก็ให้ลูกครับเป็น ผู้ใดก็กินนะครับ บักหุ่งเนาะ ก็เลยเป็นพืชเศรษฐกิจอีกชนิดหนึ่งครับลุงก็ปลูก ตอนแรกคิดหยังบ่ทันออกว่าซั่นขุดแล้วก็เลย เอากล้วยนี่ล่ะกับบักหุ่งมาปลูกก่อนเลยว่าซั่น นี่ครับ อย่าลืมนะครับผมผู้ใดกะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe เนาะครับเนาะเป็นไปได้ก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเพื่อสิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเฮาสิพาไปเบิ่งอีหยังอยู่ไสครับ หรือพี่น้องมีข้อสงสัยอิหยัง อยากซักถามก็ พิมพ์ไว้ใต้คอมเมนต์เนาะครับ ผมก็สิ มาตอบคำถามครับ หรือมีอิหยังแนะนำก็ฝาก กันเข้ามาได้ครับผม แต่สำหรับมื้อนี้ก็ ขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม ผู้ใดแวะเวียนมาก็ อยู่แถวนี้หรือใกล้แถวนี้ครับอำเภอนากลางครับผมจังหวัดหนองบัวลำภูครับ ก็แวะเวียนเข้ามาได้ครับ เห็นป้ายใหญ่ๆครับสแกทองรีสอร์ทครับผม เชิญชวนเข้ามามาชมก็ได้ครับบ่ ลุงกับบ่ว่าบ่หยังเนาะครับ นี่ครับ ครับผมสวัสดีครับ